คัสตาร์ดนี่จะเป็นถั่วแดง นี่จะเป็นช็อกโกแลต มีชาเขียวถั่วแดง สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลตแล้วก็ครีมซับ banana banana อร่อยมากโอปันยากิลูกค้าเยอะมาก นี่ก็จะเป็นแป้งนุ่มๆฟูๆสีสวยมาก แม่ก็จะหยอดลงไปในแม่พิมพ์ หยอดแบบเต็มๆหน้าเลยในแม่พิมพ์ หน้าร้านก็ขายดีมากนี่ก็ทำแทบจะไม่ทัน มันม่วงจ้ะ ไส้มันม่วงครีมช็อกโกแลต ใส่ไส้มันม่วงจ้ะแม่ก็จะเตรียมหยอดใส่ไส้มันม่วงลงไป น่ากินมากยั่วๆแม่ให้เยอะมาก ชิ้นใหญ่มากล้นๆเลยอ่ะ ล้นๆเลยจ้ะทุกคนน่ากินค่ะหอมยั่วๆ เตรียมไส้ครีม คัสตาร์ดลงไปในแม่พิมพ์ ยั่วๆเลยจ้ะชิ้นใหญ่มากแม่ให้ครีมแบบล้นๆเลยค่ะ หอมมากมีเป็นไส้ครีมจ้ะ แม่ก็จะใส่ไส้ครีมลงไป ในขนม
ทางเข้าเทอร์มินอลอ่ะ
อันนี้แม่ก็จะใส่ไส้ถั่วแดงจ้ะใส่ไส้ถั่วแดง แม่ให้ไส้เยอะมากชิ้นใหญ่มาก ดูดิยั่วๆมากเลยค่ะทุกคนน่ากินน่าทานมากน่าอร่อยค่ะทุกคน ลูกค้าเยอะมากดูสาวสวย อันนี้แม่เตรียมใส่ไส้สตรอเบอรี่จ้า
ไม่มัทฉะ มัทฉะถั่ว
รอให้แป้งสุกนะคะทุกคนน่ากินน่าทานมากถูกใจทุกคนนะคะหอมยั่วๆรอให้แป้งสุกนะคะรอสักครู่ หน้าร้านก็ขายแทบไม่ทัน <laughs> ขายดีมากค่ะทุกคนร้านโอปันยากิ แม่ก็จะหยดแป้งลงไป ในแม่พิมพ์นะคะร้อนๆในเตาร้อนๆนะจ๊ะทุกคน แป้งที่แม่เตรียมไว้นุ่มๆขาวๆนวลๆสีออกจากครีม
还有一个抹茶味。
มันม่วงลูกค้ามาสั่ง
อันนี้红豆อันนี้四十
หมดช้ามีไหม
抹茶มี
เอาหมดช้าหนึ่งอันนี้หนึ่ง
แล้วก็โอเค
ลูกค้าสั่ง ขายดีมาก แป้งก็
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
กำลังใกล้จะสดแล้วจ้าวันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ
โอเค
แม่บอกวันสุดท้ายแล้วนะ
เชีย
น่ากินถูกใจทุกรุ่นทุกวัยเลยค่ะ ยั่วๆเลยค่ะหอมฟุ้งเลยค่ะ <laughs> ที่ทำไม่ทันขายได้ทำไม่ทัน <laughs> น่ากินมาก รอให้แป้งสุกนะคะ หน้าร้านก็เต็มเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคน เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคน ทำมาจากครีมแล้วก็ไข่
มันเป็นครีมค่ะเป็นไข่เป็นนมค่ะ
เป็นนมค่ะ
ตัวนี้จะไม่ได้หวานมากตัวนั้นหวาน
ลูกค้าสอบถาม
อ๋อแล้วตัวสตรอเบอรี่จะหวานมากไหม
เปรี้ยวๆหวาน
โอเคแล้วพี่เอาม่วงกับ
ๆเดี๋ยวด้านนี้ ด้านน้องก่อนดีกว่า
หอมยั่วๆมากลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะลูกค้าเยอะมาก
Yummy, yummy.
Yummy.
How much this one?
60 and 40 for one ค่ะ
This halal?
ฮาลา
Sure?
เยีย
100%? Huh?
ขายดีมาก
خلنا ناخذها؟ شكلها حلو. اللي صورتها هاي. شكلها واو والله. علي زحمة هاي. ها؟ ترى الأشياء مو جميلة ها؟ صورة هاي.
ประทับตาชื่อร้านด้วย
Not easy, huh?
ก็จะปั๊มชื่อร้านเขาด้วยชื่อ
โอเค
โอปันยากิ